ขนาดรถกษัตริย์นะ เราเดินข้ามถนนเนี่ยเขายังจอดให้เราข้ามเลยเราก็มองไปว่าเอ๊ะรถใครนะข้างในใครนะนั่งอยู่คุ้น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 จ้องเขาใหญ่เลยเขาก็หันมามองเราเราก็แบบทุกคนอยู่ข้างถนนก็เห็นเป็นรถกษัตริย์เนาะ เขาก็ เดี๋ยวเราเลี้ยวตรงนี้ไปทางลัดเราไม่ชอบขับอ้อมน้ำมันเราจะหมดแล้วไม่ได้เติม เพราะว่าวันหยุดเราไม่จำเป็นต้องเติมทีนี้ เขาก็จอดให้ให้เราข้ามมีอยู่สามคนข้ามเราก็มองอ้าวกษัตริย์นี่นั่งอยู่ในรถ กุสตานั่งอยู่ในรถ เราก็ยืนดูแกเขาก็ขับผ่านไปเขาก็อมยิ้มอมยิ้ม แต่เขามีคนขับรถวันนั้นเขาไม่ได้ขับรถเอง เนี่ยเขาไม่มีรถขบวนตามเขาไม่ได้มีอะไรเขาเป็นส่วนตัวอย่างเดียวเขาจะไปที่ตรง ตรงที่ทำงานเขาตรงพระราชวังตรง อ่าเขาเรียกซูลูเซน เขาเรียก เมืองเก่ากัมลสตอนเมืองเก่า ตรงนั้นเขาเรียกตามชื่อภาษาสวีเดน ก็จะเรียกกัมลสตอนซูลูเซน ทุกวันนี้ซูลูเซนเขาก็ละกำลังเอ่อทำใหม่ เป็นทำเอ่อเขาเรียกอะไรเหมือนหัวลำโพงบ้านเราอะ ทำแบบ สถานีใหญ่แบบ popular เลยแหละคือว่า อลังการงานสร้าง แต่เราไม่ค่อยเข้าไปหรอกเพราะเราไม่ได้มีจำเป็นอะไรต้องเข้าไปในเมือง นานๆมีความจำเป็นก็จะเข้าไปในเมืองสักทีหนึ่งแต่นานแล้วไม่ได้เข้าไปหรอกเบื่อรถเยอะ ก็ไม่มีความจำเป็น เราก็อยู่เขตเรานี่แหละจากนี่ไปในสต็อกโฮล์มประมาณสามสิบนาทีเต็มที่ ไม่ไม่ไกลมากพวกเราก็อยู่ชานๆนี่แหละ นี่เราจะลงเนินละ เนินตรงนี้สูงมาก นั่นแหละชีวิตเมืองนอก มีทั้งสบายมีทั้งลำบากมันก็ไม่ต่างอะไรจากบ้านเรา มีสบายมีลำบากแต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วบ้านเรานะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์หาซื้อง่ายหากินง่าย อาหารที่เราอยากจะกินฝรั่งไปเมืองไทยนะหูยกลับมานะคือเมืองไทยอาหารการกินคนไทยนิสัยดียิ้มแย้มแจ่มใสเอออันนี้เราเห็นด้วยเรื่องจริงคนไทยนิสัยดียิ้มแย้มแจ่มใสไอ้ส่วนที่ไม่ดีอ่ะมันเปอร์เซ็นต์น้อยแต่ไอ้ส่วนที่คนไทยนิสัยดียิ้มแย้มแจ่มใสเกื้อกูลเนี่ยเราเชื่อ เป็นเรื่องจริงเพราะว่าคนฝรั่งเขากลับมาบ้านเขาก็มาแบบอือหือบ้านเธอนี่ฉันชอบมากนู่นนี่นั่นแต่ไอ้ส่วนที่เขาไปเจอไม่ดีเขาไม่พูดเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันไม่มีใครไม่มีอะไรประเทศไหนดีหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมล่ะ เราก็เข้าใจตรงนั้นก็ก็ยังดีที่เราได้ยินเขาพูดกับเราเราถามว่าแน่ใจแล้วเหรอ You sure you sure yes yes เขาก็ตอบ ไอ้ส่วนที่มันดีไม่ดีน้อย มันน้อยมันไม่จำเป็นต้องพูดถึงหรอก อาหารการกินบ้านเราดูอย่างเราเนี่ยไปไปซื้ออาหารมาเนี่ย เราไม่ได้อาหารไทยครบนะ เราได้แต่ข้าวสารมาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย อาหารไทยเราต้องไปร้านไทย แล้วคุณที่ถ้าคุณจะทำต้มยำสักหม้อหนึ่งนี่อาหารไทยนะ คุณไปร้านไทยนะคุณหมดเท่าไหร่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เอยชูรสเอยถ้าใครกินชูรสนะ แต่นี่ที่บ้านไม่กินชูรส หม้อเนี้ยสำหรับเป็นเงินไทยนะไม่ใช่น้อยๆเพราะฉะนั้นคนไทยที่เขากินอาหารไทยแท้ๆเนี่ย ก็ดีไป ก็แล้วแต่อันนั้นเราไม่ว่ากัน ใครจะกินแบบไหนก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล อันนี้เราถึงบ้านแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวคุยกันบนบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ